ขณะนี้ บุคคลใดที่ท่านคิดว่าสำคัญที่สุด มีคนตอบว่าตัวเราเองสำคัญที่สุดหนึ่งนะฮะ อ่า สองบุคคลรอบข้าง สำคัญที่สุด ครับ คำเฉลยฟังกันดีนะครับเป็นปัญญานะครับ <coughs> มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ในวาระนั้น มี พระพุทธเจ้า โต้ตอบกันมีแดหลอกกันคนเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตั้งคำถามแบบนี้แหละ ใครก็ได้ที่อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ถามคำเดียวกันเนี่ยใครสำคัญที่สุด มันมีผู้คนตอบพ่อแม่สำคัญที่สุด ปู่ย่าตายาย สำคัญที่สุด บางคนก็ตอบว่าฝูงวัวฝูงควายของเขา สำคัญที่สุด คือบางคนก็ตอบว่าสมบัติพระสถานที่เขามีอยู่เนี่ยคือสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา นะครับ ดังนั้นเขาก็ว่าเออ ตัวเราตัวตัวเราเองสำคัญที่สุด ถ้าใครตอบว่าตัวเราสำคัญที่สุดมันมีคำอธิบายครับท่าน ฟังดีนะ ตัวเรา อธิบายผ่านแนวทางของพุทธะนะครับพุทธศาสตร์ หนึ่งตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ตัวเรานี่เป็นเป็นส่วนประกอบของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมและไฟ ครับ ครับ คำคำที่เนี้ยถ้าบอกว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ในทางโลกเนี่ยรับไม่ได้หรอก ถ้าใครก็ตามที่พูดคำว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ในทางโลกโลกนะ เอานี่มาเคาะหน้าผากเนี่ยใครจะร้อง เคาะหน้าแข้งซิใครจะร้อง ก็ตัวคนนั่นตัวร้อง อย่าบอกว่าตัวกูไม่ใช่ตัวกูนี่แหละครับ นั้นทางโลกต้องยอมรับโดยสดี ตัวเราต้องเป็นตัวเราเนี่ยในทางโลกไม่ยอมรับไม่ได้ นะครับ แต่ในพุทธะถึงบอกว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา แปลว่าพุทธะจะต้องมีปัญญามากไปกว่านั้นเป็นรู้เห็นก็คือเป็นส่วนประกอบธาตุดินน้ำลมและไฟ ง่ายๆทุกอย่างมาจากพลังงานหมด ที่มาของสรรพสิ่งทั้งหมด สรรพพืชสรรพสัตว์ทั้งหมด สรรพสิ่งแปลว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิต สรรพพืชสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิต เห็นไหม คำว่าสรรพสิ่ง จะมาจาก ความว่างเปล่า ทั้งหมด แล้วจะตอบว่าไง คำสอนพุทธะบอกว่า ปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอ ปัจจุบันก็แปลว่า คือคือคนสองคนคุยกันนะ มันจะมีใครมาอยู่ร่วม พุทธะบอกว่า บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเรานี่แหละเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด จำฮะ นาทีนี้ท่านอยู่ที่ไหนอยู่เดี๋ยวนี้ บุคคลที่อยู่ต่อหน้าท่านเดี๋ยวนี้นั่นแหละคือคือสำคัญที่สุดแปลว่ากำลังคุยกับใครเวลานี้นั่นคือบุคคลที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กลูกเล็กเด็กดองจะเป็นลูกใครหลานใครก็ตามที นั่นนะครับ นี่แหละภาษาพุทธะ บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยคือสำคัญที่สุด เสสว่า โลกใบนี้มีเพียงสองคน เห็นได้ยังครับ เห็นได้ยังมองเห็นแล้วนะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย ใครจะช่วย ก็มันมีสองคนเออใจใครจะช่วยเพราะฉะนั้นนั่นนะก็คือสำคัญที่สุดจำครับภาษานี้จำไว้เลยครับไม่ไม่ตายเราแค่จำ งั้นถ้าอยู่ตรง